นายบุญเหลือ บารมี รองผู้ว่าจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในงานทำบุญ 50 วัน หลวงปู่ลี ถาวโร ณ วัดป่าหนองทับเรือ ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2568
เตทัญจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวาตัสสวิกตามิโท เอตังสติงอติเทยาพระมเมตังวิหารังเอธรรม ทิสาธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันนิธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนะ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยานิดังจาตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสังภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยนะหินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเหตังโลกัสสติ นาวันตานิสิริ โพธิยา นะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยา เอมังสุปริตังกัตวา โมโรวาสมะกะปะเย ติ โอสถังอุตมังวรังหิตังเทวามนุสานังพุทธเตเชนะโสตินา นาสันตุปัตตวาสพเพ ทุกขาอุปัสมิตุเต สากัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาโหปัสสมนังธัมมเตเชนะโสตินา นาสันตุปัตตวาสพเพ ภยาอุปัสมิตุเต สากัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา น นาสันตุปันตวาสเปโรภาวุปัสติสิทธิยา ดานังดาดันตุสัทธายา ศีลังรักขันตุสัพพดาภาวนาวิราตาหุนตุกันจันตุเทวตากตา สาเวพุทธาบลปตาปัจเจกนันจะยังบลัง อา รหันตานันจะเตเทนะ ราคังบันทามิสัพพโส ทลังราคันตุสัมเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพ ยามิสเต ตาเทวหังมริสามินาทิเมตสังสโย
10ท่านนะครับได้ นะครับร่วมกันนะครับถวายปัจจัยและไทยทานเครื่องกับปยพันธ์ครับเรียนเชิญท่านครับเมื่อผมประกาศเรียนเชิญแล้วขอท่านได้มาพร้อมเพรียงกันบริเวณเบื้องหน้าพระคุณเจ้าเดี๋ยวผมจะนำกล่าวคำถวายสักครู่และเรียนเชิญท่านประเคนนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านบุญเหลือบารมีนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับพระคุณเจ้ารูปที่สองขอเรียนเชิญคุณสุพัชระมูลศรีนะครับปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายงานทะเบียนและบัตรครับพระคุณเจ้ารูปที่สามขอเรียนเชิญนายบุญชนะทองภูเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชมพูนะครับพระคุณเจ้ารูปที่สี่ขอเรียนเชิญนะครับคุณสุชาติน้อยจันทร์นะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านมุงนะครับท่านที่ห้าขอเรียนเชิญร้อยตำรวจเอกบุญเชิดธรรมชัยกุลนะครับนายกเทศมนตรีตำบลเนินมะปรางนะครับท่านที่พระคุณเจ้ารูปที่หกเรียนเชิญพันโทจรัญนาวันนะครับสัสดีอำเภอเนินมะปรางนะครับ รูปที่7นะครับเรียนเชิญคุณวรชัยเที่ยงไทยสงฆ์กำนันตำบลชมพู นะครับรูปที่8ขอเรียนเชิญนางอาภัยนนท์ลือชาผู้ใหญ่บ้านหมู่14ตำบลชมพู รูปที่9ขอเรียนเชิญนางสาวนิพาพรคงเกตผู้แทนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินมะปรางและรูปที่10รูปสุดท้ายขอเรียนเชิญนางสาววิสุดาภูขมังผู้แทนเกษตรอำเภอเนินมะปรางเรียนเชิญทั้ง10ท่านครับครับอยู่เบื้องหน้าพระคุณเจ้าสักครู่นะครับ ครับนั่งได้ยืนได้ครับ
ที่แปดที่เจ็ดที่แปด ที่แปด
ครับนั่งก็ได้ครับนั่งก็ได้ครับนั่งคุกเข่า นะครับแล้วพนมมือขึ้นนะครับสักครู่เดียวนะครับ ขณะนี้ตำแหน่งครบแล้วนะครับเดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินนัง วัตเมธานัง วัตถุทานัง ปัจจยทานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานังโห ตุ กลับเรียนเชิญนะครับร่วมกันประเคนนะครับประเคน ความพร้อมเพรียงกันนะครับสาธุ ครับต่อจากนั้นนะครับเรียนเชิญกลับมานั่งประจำที่นะครับร่วมกัน กรวดน้ำนะครับอุทิศถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ภูริถาวโร นะครับจากนั้นก็รับพรจากพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไปนะครับและขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับได้เมตตานะครับกรวดน้ำนะครับอุทิศ กับ หลวงพ่อพระวินัยสาธรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ครับขอน้อมถวายพระครูอภัยธรรมโสพลเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกธรรมยุทธ์นะครับวัดอภัยสุพรรณภูมิ นะครับหลวงพ่อพระครูวิเวกธรรมานุยุทธ์นะครับ ครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านนะครับได้ร่วมกันกรวดน้ำนะครับ ครบยัง ครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่าน นะครับท่านบุญเหลือบารมีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็นะครับผู้แทนนะครับอีก4ท่านด้วยกันนะครับเรียนเชิญนะครับมาร่วมกันถวายผ้าไตรกับพระคุณเจ้าทางด้านนี้สักครู่เดียวครับเรียนเชิญครับ สำหรับ
สัพพิติโย วิวัชชั ตุสัพพะโรโค วินาศ มาเตภวันวันตรายโยสุขี ทีอายุโกภวะอภิวา นาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัต โรธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อากาสิเม ยาติมิตาสกาจเม นาตังเปตานามัทายาเอวังอิทังอิยาตโย อายังจะพุทธากินาอินาสังฆเมสุปฏิทิตา เย คา นาพุทธะกตาอุลารา บาลัญจวิกุณังอนุปรินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันเต ธรรมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสัมทานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
เรียนเชิญทุกท่านกล่าว